ตายแล้วค่ะเจ้า ผมขาวขึ้นเนี่ยจะได้ดี วันพุธจะต้องไปทำงานแล้วเนี่ย จะไปร้านเสริมสวยก็กลัวโควิด จะไปซื้อน้ำยามาย้อมเองก็เนี่ยมาจ้าง โอ้ยตายละ ลองโทรหาคำล่าพอก่อน เพราะว่าคำล่าก็มีผมขาวเหมือนกัน ฮัลโหลคำล่า ผมขาวเปิ้นยาวแล้วอ่ะเนี่ยจะได้ดี ซื้อแชมพูมาปิดผมขาว ยี่ห้ออะหยัง แคร์บิวแชมพูปิดผมขาว มันใจดีก็ตัว ใจดีกะ เพราะว่ามีสารสกัดจากดอกอัญชันทำให้ปิดผมขาวได้แนบสนิท โอ้ดีดี แล้วผมเสียก็ ผมมาเสียต้อย เพราะว่าอะหยัง มีน้ำมันมะพร้าว อ๋อ ช่วยให้ผมนุ่มลื่น แข็งแรง ช่วยบำรุงเส้นผม โอ้ดีดี แล้วถามแบบอย่างตัว มันเหม็นก็อ้อกินมันแห้งก็ เพราะว่าเปิ้นนี่แบบได้กินแห้งๆมาไหวเนอะ กินมาฉุนเลย เพราะว่ามันมีแอมโมเนียผสม โอ้ยดีขนาด เออดีดีดี เออแล้วแถมอย่างหนึ่งอ๋อมันติดเมินก่อ เพราะว่าบางยี่ห้อที่เคยใจมา ใจสามสี่วันหลุดออกลัวออกหมด ติดทนนานต้อยนี่อย่าง เพราะว่าใจทรีทเมนต์ coconut oil แล้วต้องซื้อเองแหมก็นี่ ฟรีในกล่องในซองเลย แถมฟรีในซองเลยกะ แต่นี่ แล้วมีขายที่ไหน บ้านซ้ำไก่ห้างแฮนเนอร์ เซเว่นบ้านเฮาก็มีขายกะ โอเค โอเค ขอบคุณเจ้า เดี๋ยวลองไปพอกันเนอร์ เพื่อนบอกว่าใจดีขนาดนี้ เดี๋ยวลองไปซื้อพอ ใส่หมวกก่อน อายเปิ้นเป็นผมขาว
ซื้อมาแล้วเจ้า ราคาถูกถูกถูกปะล้ำปะเหลือ ซื้อมาตุนไว้เผื่อรอบหน้าตวยเลย เปิ้นมีสองสูตรให้เลือกเจ้า ถูกขนาดนี้ซื้อมาตุนไว้นักๆเลยเจ้า ปะ ไปสระผมที่บ้านกันเลยดีกว่าเจ้า
สระผมมาเรียบร้อยแล้วเจ้า นี่เลย ปิดผมขาวได้แนบสนิทมากๆ สำหรับใครที่สนใจนะเจ้า ไปหาซื้อได้ใน เซเว่น อีเลฟเว่น หรือว่าสั่งได้ใน Shopee Lazada มีขายเจ้า ฝากไว้ตัวเจ้า แคร์บิวแชมพูปิดผมขาว ตี้ไผ่ๆกระใจปิดผมขาวได้อย่างแนบสนิทในซองเดียว บ๊ายบายเจ้า